สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เป็นที่ลี้ภัยที่เป็นนิรันดร์ครับไม่สามารถสั่นคลอนได้ สุภาษิตบทที่18ข้อที่10นะครับ บอกว่าพระนามของพระยาเวห์เป็นหอรบแข็งแกร่ง คนชอบธรรมวิ่งเข้าไปในนั้นและปลอดภัย คำว่าพระนามของพระเจ้านะ พระนามของพระเยซูเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์ครับ พอเวลาพี่น้องเคยไปร่วมการขับผีไหมครับเวลาที่ผีเนี่ยเข้าไปนะครับอยู่ในคนที่ไม่เชื่อและเขากำลังจะเชื่อเนี่ยรับการปลดปล่อยเนี่ยนะครับ อาจารย์เนี่ยก็ถูกเชิญไปหลายๆท่านที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ปกครองดูแลคริสตจักรถูกเชิญไปว่าไปนำคนนี้รับเชื่อหน่อย พอไปนำเขารับเชื่อเนี่ยพอเขารับเชื่อนะขณะที่เขารับเชื่อเนี่ย คนนั้นเนี่ยเขามีความผูกพันกับวิญญาณชั่วนะครับ นะเคยถูกมอบให้เป็นหรือให้นะเป็นลูกของเจ้าพ่อคนนั้นเจ้าพ่อคนนี้เคยเอาดวงไปผูกนู่นผูกนี่ นะครับก็จะเกิดอาการขึ้นมา พอเกิดอาการขึ้นมานะครับอาจารย์คนที่นำรับเชื่อเนี่ยนะผมก็เคยไปหลายหลายกรณีเหมือนกัน เขาก็จะมีอาการแปลกๆนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าสั่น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 นี้นะเรารู้เลยครับว่าเนี่ยคืองานของวิญญาณชั่วผีมารซาตาน นะครับเราก็จะใช้เรียกว่าพระนามของพระเยซู พระเยซูเจ้าชาวนาซาเรตอธิษฐานว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตนะครับ สั่งขับไล่เขาออกไป บางคนเนี่ยขับไล่ด้วยเสียงดังนะครับแต่บางคนก็บอกว่าไม่ต้องเสียงดังเบาๆก็ได้ครับเพราะว่า ความศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือค่อยแต่ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พระนามของพระเจ้าพระนามของพระเยซูคริสต์ พระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตนะครับ แล้วคนที่ไล่เนี่ยก็มีชีวิตที่ดีด้วยมีที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้ามีชีวิตกับผีเนี่ยผีก็บอกว่าอ๋อเอ็งเป็นใครใช่ไหมพระเยซูเราก็รู้จักใช่ไหมพระเจ้าเราก็รู้จักนะแต่เอ็งเป็นใคร ไม่รู้จักเพราะอะไรครับเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่บริสุทธิ์ก็ขับผีไม่ได้ขับผีไม่ออก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระนามของพระเจ้าเป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์พระนามของพระยาเวห์พระคัมภีร์บอกว่าเป็นหอรบที่แข็งแกร่งก็คือหอคอยที่บัญชาการการรบ ในวิธีการครับพระคัมภีร์ย่อหน้าต่อไปนี่บอกว่าคนชอบธรรมจะวิ่งเข้าไป คนชอบธรรมคือใคร ดาวิด โซโลมอน คนชอบธรรมคือคนที่รู้จักพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใคร คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะรู้ไหมครับว่าตรงนี้เป็นที่ลี้ภัยพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยไม่รู้ แต่เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระเจ้าเป็นป้อมปราการของเราเป็นหอรบแข็งแกร่งคนชอบธรรมแบบเรานี่แหละครับต้องรู้ว่าเราจะวิ่งไปที่ไหน พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่าเราจะต้องวิ่งไปที่ไหนเวลาที่เราประสบกับความลำบากประสบกับปัญหาต่างๆเราประสบภัย เรารู้ครับว่าเราจะวิ่งไปที่ไหน พี่น้องครับพระเจ้าอยู่ที่ไหนครับ เราจะวิ่งไปที่ไหนครับมาโบสถ์หรือเปล่าครับ ไปที่ไหนครับ ไปหาพระองค์ไปหาพระองค์ด้วยอะไรครับ สองอย่างด้วยการ อ่านพระวจนะของพระเจ้าและการอธิษฐานวิงวอน นะครับการทูลขอพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าเราควรจะวิ่งไปยังไง มีปัญหาปุ๊บเปิดพระคัมภีร์อ่านครับ มีปัญหาปุ๊บคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าครับมีปัญหาปุ๊บคิดถึงคำสอนที่เราเคยได้ยินมานะครับพระสัญญาของพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมเสบียงไว้สำหรับตอนที่เรากำลังจะลี้ภัยเพราะอะไรครับเพราะเวลาที่ โควิด -19 เนี่ยมาพี่น้องเห็นไหมครับหลายๆคนเตรียมเสบียงไว้ใช่ไหมครับซื้อของบะหมี่นู่นนี่นั่นไปไว้ที่บ้าน ฉะนั้นถามว่าทุกวันนี้เราเตรียมเสบียงอะไรไว้ เวลาที่เราเจอภัย ท่านเตรียมไว้ป่ะครับ เตรียมอ่านพระคัมภีร์ไหมเตรียมเขียนไหมครับจดบันทึกพระสัญญาของพระเจ้าไหมเตรียมจด journey ไหม journey ก็คือว่าบันทึกการเดินทางฝ่ายจิตวิญญาณของเราไหม พี่น้องครับการจดต่างๆเหล่านี้การรวบรวมพระคัมภีร์พระสัญญาของพระเจ้านี่สำคัญนะครับอย่ามองข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเรียกว่า spiritual journey diary นะครับหมายความว่าเราจดบันทึกพระคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าและอะไรต่างๆที่เราใช้เดี๋ยวพอเจอภัยปุ๊บเนี่ยนะฮะเจอทุกข์นะครับเราจะสามารถใช้ได้นี่คือเสบียงไว้เลี้ยงตัวเองตอนที่เรา ลี้ภัย นะครับ พระคัมภีร์ในข้อเดียวกันนี้นะครับ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของพวกเราทั้งหลาย นะครับ มีอยู่คำหนึ่งครับเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ ผมอยากจะใช้เวลาตรงนี้อธิบายคำว่าความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่หมายความว่ายังไง พี่น้องก็ถามว่าพี่น้องพร้อมไหมครับที่จะรับภัยตอนนี้ พร้อมไหมครับ ไม่พร้อมใช่ไหมครับเพราะอะไรครับรู้สึกว่ามันไม่น่ามาถึงเรานะหรือว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมบ้านเราอีกสัก2 อาทิตย์เนี่ยนะพี่น้องพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ น้ำจะท่วมบ้านเราเนี่ยอีก2 อาทิตย์พี่น้องพร้อมไหมใครบอกว่าพร้อมแล้วมั้งครับ รถของเราจะจอดที่ไหนครับ นะฮะเราคิดถึงปี54บางท่านปี54ที่ยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ปี54ครับน้ำมันท่วมกรุงเทพหมดเลยแล้วรถจอดที่ไหนครับ ผมเอาพลาสติกห่อรถเนี่ยปรากฏว่าน้ำเข้า เพราะอะไรครับเพราะเวลาที่ เราขับรถเข้าไปในถุงพลาสติกเนี่ย นะครับล้อมันเนี่ยก็ไปครูดกับไอ้พลาสติกครับพลาสติกมันก็ซึมรั่วพอน้ำมันมานะครับมาน้ำอยู่บ้านคุณแม่ผมเนี่ย1 เดือนเต็มๆ รถใช้ไม่ได้พังหมด เห็นไหมฮะ คุณเอาพลาสติกห่อไปมันก็ไม่ได้ นะคุณจะขนของไปที่ไหนรถจะจอดที่ไหนทรัพย์สินต่างๆจะขนไปยังไง เนี่ยครับคือสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมเวลาภัยมา ใช่ไหมครับเวลาที่ความทุกข์ลำบากมาโรคภัยไข้เจ็บมาปัญหาอุปสรรคต่างๆมาวิกฤตเข้ามามันต้องพร้อม แต่พี่น้องครับพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอ ความพร้อมนี่หมายถึงอะไรความพร้อมหมายถึงอะไรนะครับ ปัญหาก็คือว่า ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเราพระเจ้ายังพร้อมอยู่เสมอ พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราอยู่เสมอแม้ว่าเราจะไม่พร้อมก็ตาม ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดพระเจ้าจะอยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางกายอารมณ์จิตใจความรู้สึกหรือว่าแม้ว่าจะเป็นจิตวิญญาณหรือการถูกโดดเดี่ยวทอดทิ้งซึมเศร้า พระเจ้าอยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเวลาที่มีภัย อิสยาห์นะครับบทที่55นะครับ พระเจ้าบอกกับเราว่าแผนการและเวลาของพระเจ้าแตกต่างจากเราและนี่การตอบคำถามนะครับว่าทำไมหลายๆครั้งเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพร้อมพร้อมพร้อม แต่ทำไมถึงเวลาเราต้องการพระเจ้าพระเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ เวลาที่เราต้องการพระเจ้าเราอธิษฐานพระเจ้าไม่ตอบ นะครับมันก็มีคำถามตลอดเวลาว่าอะไรเกิดขึ้นทำไมพระเจ้าไม่ตอบผมทำอะไรหรือเปล่า ในขณะที่พระเจ้าบอกว่า พระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ แต่ความช่วยเหลือนั้นไม่เกิดขึ้นทันทีเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือที่ไหน มันตอบได้ไหมครับ มันตอบไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่รู้จักพระเจ้าเท่าที่ควร พี่น้องครับการที่ความช่วยเหลือไม่เกิดขึ้นทันทีทันควันตามใจของเรานะครับนี่ครับนี่คือเหตุผลประการแรกคือแผนการและเวลาของพระเจ้านั้น แตกต่างจากเรา พระคัมภีร์พูดชัดนะครับว่า ความคิด ของเราไม่ใช่เป็นความคิดของเจ้า วิถีของเราก็ไม่ใช่วิถีของเจ้านี่คืออิสยาห์บทที่55ข้อ8และข้อที่9ความคิดของเราไม่ใช่เป็นความคิดของเจ้าและวิถีของเราไม่ใช่เป็นวิถีของเจ้านั่นหมายความว่าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์นะครับพระเจ้ามีแผนการของพระองค์พระเจ้ามีความคิดของพระองค์พระเจ้ามีเวลาของพระองค์และพระเจ้ามีวิถีของพระองค์ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้ เราคิดว่าเราจะได้รับการปลอบใจได้รับการฟื้นใจได้รับความชื่นใจมีสันติสุขด้วยวิธีนี้แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่วิธีนี้ เวลาที่ท่านเดือดร้อนท่านวิ่งไปหาใครครับ ไปหาคนใช่ไหมครับไปหาที่ปรึกษาใช่ไหมครับแต่พระเจ้าต้องการให้เราเวลาเดือดร้อนไปหาใครครับไปหาพระองค์อ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน นะครับอธิษฐานเผื่อคนอื่นถามศาสนาจารย์ถาม พี่น้องที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับเรามีพี่เลี้ยงทุกคนถูกไหมครับเรามีคนที่ดูแลจิตวิญญาณของเราก็ถามเขาขอคำแนะนำจากเขาพระคัมภีร์สอนอะไรบ้าง นั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าเวลาของพระองค์วิถีของพระองค์ นะครับ ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าและทางของเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา ทางของพระเจ้าสูงกว่าเรานะครับความคิดของพระเจ้าสูงกว่าเราและแผนการของพระเจ้าสูงกว่าเรา
ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์